เอาละครับก็ เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Low เอง ซึ่งวันนี้ ผมจะมาชี้แจงอัปเดตใหม่ของ Vesteria นะครับ ก็เป็น อันนี้เป็นเหมือน Event Halloween เหมือนกันนะ ซึ่งเขาก็ เพิ่งอัปเดตมาเมื่อวานนี้นี่เอง คืออัปเดตใหม่ของ Vesteria ก็คือ เมือง Badlands นะครับผม กระโหลกอีกสามสิบหกอัน อ่าแล้วผมก็จะมาบอกเรื่องวิธีมาเมือง Badlands ด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับผม สำหรับการที่เราจะไปเมือง Badlands นะครับ ก็ให้เราอยู่ที่เมืองนิวการ์ดนะครับ ซึ่งเป็นเมืองที่สองที่เราเคยอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมไปไปดูเมืองที่เราแล้วกัน อ่า ไอเมืองเนี่ยที่ผมเคยมาพามาครั้งก่อนนะครับ ก็ทางนี้แหละ ให้มาทางนี้นะครับผม ทีนี้เราก็ตรงไปเข้าปราสาทเมืองด้านในนะครับ โอเค หลังจากที่เราเข้าเมืองนิวการ์ดมาแล้วนะครับ ก็ให้เดินตรงไปเลยนะครับ ตรงไปแล้วไปทางด้านซ้ายนะครับ ไปเรื่อยๆ จากนั้นเราก็จะเจอ โอ้โห ทำไมเขานอนเนี่ย ปกติเขาต้องนั่งไม่ใช่เหรอ เราจะเจอคนที่ชื่อว่าดูลาฮันนะครับ ก็ให้กดพูดคุยกับเขา ส่วนการที่เราจะไปเมือง Badlands นะครับ เราต้องใช้ candy coin ประมาณ เก้าสิบเก้า อัน ก็ใช้ไอ้เจ้าแคน candy coin เจ้าเนี่ย ประมาณ ประมาณ เก้าสิบเก้า อัน ก็ประมาณหนึ่งช่องพอดีนะครับ ก็ให้เรากดไป แล้วก็แล้วก็จ่ายเขาด้วย candy coin ประมาณ เก้าสิบเก้า อันนะครับผม เริ่มมานะครับ เราก็จะเจอเขาเรียกว่าอะไรนะ เราก็จะเกิดตรงนี้แหละ แล้วทีเนี้ยพอ มาอยู่ด้านในตรงเนี้ย ผมไม่รู้ว่ามันควรจะเรียกว่าอะไรนะ ก็จะมีร้านค้า อันนี้ก็จะขายพวกยานะครับ อาจจะแพงกว่าที่ร้านค้าทั่วไปหน่อย ตัวนี้ก็คือรถม้าเพื่อที่จะให้เรากลับไปที่เมือง นิวกราฟนะครับ ส่วนนี้ก็เหมือนเดิมครับ ในคลิปที่แล้วที่ผมบอกไป ก็คือ เอาไว้แลกของอะไรพวกนี้ ก็จะมีของเพิ่มเข้ามาก็เป็นอะไรนะ เป็นหมวกอะไรพวกนี้นะครับ ก็ดีอยู่ แต่โคตรแพง ซึ่งในสิ่งสิ่งแรกที่เราควรระวังในเมือง Badland นะครับ ก็จะเป็นพวกรากต้นไม้นะครับ ที่มีลักษณะเหมือนหนามแหลมๆนั่นเอง ถ้าเราไปโดนต้นไม้นี้เข้า มันก็จะเกิด damage รุนแรงกับเราขึ้น ซึ่งผมบอกเลยว่าโคตรรุนแรงจริงๆ สำหรับ monster ตัวแรกนะครับ ก็จะมีชื่อว่า Skeleton นะครับผม เลเวลก็จะประมาณ สามสิบเก้า นะครับผม damage ที่กระทำต่อคนที่มี tier level ประมาณ สี่สิบ เท่าประมาณผมอะก็จะโดน damage ประมาณ หนึ่งร้อย นะครับ ลักษณะการเคลื่อนที่ก็จะเป็นมอนที่เคลื่อนที่ช้ามากๆ ก็จะดูไม่ค่อยอันตรายสักเท่าไหร่ ของที่ drop จาก Skeleton ก็จะ drop Ancient Scroll นะครับผม ซึ่งไอ้เจ้าหัวกะโหลกตัวเนี้ย สามารถเอาไปอัญเชิญบอสได้นั่นเอง ส่วนวิธีการอัญเชิญเดี๋ยวผมจะบอกนะครับผม สำหรับ monster ตัวที่สองนะครับ ก็จะมีชื่อว่าไฟคาวครับ เลเวลก็จะประมาณ ห้าสิบ ส่วน damage ก็จะประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แต่ล่าสุดเขาน่าจะปรับไปประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กว่าๆซึ่ง ผมบอกได้เลยว่าโคตรแรง แรงจริงๆ ลักษณะของเจ้าตัวคายฟาวนะครับ ก็จะเป็นเหมือนหุ่นไล่กานั่นเอง ซึ่งจะเป็นตัวที่วิ่งเร็วมากๆ และมันจะสนใจแต่คนที่ตีมันคนแรกนะครับ ก็คือถ้าเราตีมันปุ๊บ มันก็จะวิ่งไล่แต่เราอย่างเดียวเลย จนกว่าเราจะตายนั่นเอง monster ตัวต่อไปก็มีชื่อว่า Giant Skeleton นะครับผม ซึ่งไอตัวเนี้ยเป็นเหมือน mini boss ในอีเวนต์นี้นะครับ ก็จะมีเลเวลประมาณ สี่สิบ ส่วนลักษณะก็จะเหมือนเจ้าตัว Skeleton ทั่วๆไปเลยครับ แต่ก็จะมีเลือดที่เยอะกว่านั่นเอง แล้วก็ monster ตัวสุดท้ายก็เป็นบอส map นะครับ วิธีการอัญเชิญบอส map ก็คือเราต้องเก็บเจ้าหัวกะโหลกไอ้เจ้าหัวกะโหลกเนี้ยมาได้ประมาณ หก อันนะครับผม เราถึงจะอัญเชิญได้ ซึ่งสำหรับสถานที่อัญเชิญก็เราก็ไปตรงวิหารของบอสเลยนะครับ ในระหว่างทางที่เราเดินนะครับ ถ้าเราอยู่แถวๆปลายสะพานมันจะขึ้นว่าเราอยู่ในโหมด พี วี พี นะครับ ซึ่งเราสามารถตีสามารถ พี วี พี กับผู้เล่นได้นั่นเอง ก็ให้ทุกคนระวังเอาไว้ด้วยนะครับ ในเรื่องการ พี วี พี ตรงแถวๆสะพานนะครับ สำหรับการอัญเชิญบอสนะครับ ก็ให้เราเอาหัวกะโหลกไปวางไว้ไอ้ตรงแท่นแท่นเหมือนแท่นอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ แล้วมันจะให้เรากดตัว C นะครับ พอเรากดตัว C ปุ๊บ มันก็จะวางหัวกะโหลกนั่นเอง สำหรับบอส map นะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นหัวโครงกระดูกที่มีขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ลอยอยู่บนอากาศ ซึ่งการที่เราจะโจมตีมันโดนอ่ะ เราต้องโจมตีตรงเท้านะครับ ถึงแม้มันจะไม่มีเท้าก็ตาม <laughs> ก็คือถ้าเราโจมตีบนหัวมันอ่ะ อาจจะไม่โดน damage นั่นเอง แล้วก็การโจมตีของมันก็จะเป็นการเหมือนแบบพ่นไฟ พ่นไฟออร่าสีฟ้านะครับ ซึ่ง damage มันแรงมากๆ และเมื่อบอสตายนะครับ ของที่ drop ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก candy coin หรือพวกช็อกโกแลตอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะ drop ของ rare ด้วยนะครับ โอกาส drop มันก็จะมากขึ้นถ้าเรามี damage มากพอ มากพอที่จะสร้าง damage ให้บอสได้นั่นเอง
Nice.
สำหรับเมือง Badland ก็น่าจะมีแค่นี้แหละครับ ก็อันนี้ยังไม่ใช่เมือง Badland ที่สมบูรณ์นะครับ ก็จะมีอัปเดตอีกแน่นอน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ และที่สำคัญก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ก็ ระวังตัวกันด้วยนะครับผมในช่วงนี้ แล้วเจอกันครับผม บ๊ายบาย